สวัสดีครับผมwinjaidee DIY ใส่เสื้อกลับด้านสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเสื้อมันมียี่ห้อกันอยู่นะครับผมก็ได้เตรียมเหล็กนะครับเพื่อต่อเป็นโครงหลังคานะครับผม แต่มันยังขาดอยู่อีกท่อนหนึ่งนะครับเลยต้องนะครับผมเนี่ยนำ เหล็กสั้นๆนะครับนี่ที่ตัดเป็นเศษนะครับมาต่อนะครับผม ต่อยังไงให้ตรงนะครับมันมีวิธีต่ออยู่นะถ้าต่อธรรมดานะครับผมส่วนมากมันจะไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวไปทำให้ดูกันนะครับ นำเหล็กที่จะนำมาต่อนะครับนี่วางเทียบ เหล็กท่อนยาวแบบนี้นะครับให้มันแนบเข้าไปเลยนะครับครับผม เดี๋ยวก่อนจะนำไปเชื่อมนะครับผมเดี๋ยวมันจะต้องตัดให้เท่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้นำไปใช้งานกันได้นะครับ วิธีเชื่อมให้เหล็กตรงนะครับนี่ถ้าเชื่อม เป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ แนวเชื่อมมันจะดึงเหล็ก ให้เบี้ยวได้นะครับผมมันจะต้อง แบบนี้นะครับ จะต้องแต้มตรงกลางนะครับนี่ทั้ง4ด้านนะครับผม แล้ว จัด ระเบียบนะครับผมเหล็กที่ต่อนะครับให้แนบกับเหล็กเส้นยาวแบบนี้นะครับให้ตรงนะครับแล้วค่อยเชื่อมให้เต็มนะครับผม ทำไมนะครับไม่แต้มนะครับตรงมุมแบบนี้ก่อนนะครับถ้าแต้มตรงมุมก่อนนะครับมันจะโดนดึงเอาไว้นะครับแล้วมันจะ จัดให้ตรงยากนะครับผมถ้าแต้มตรงกลางนะครับมันจะ เคาะจะแต่งนะเอาไปแนบกัน ให้ตรงได้ง่ายกว่านะครับนะ เมื่อยึดแนวตรงกลางนะครับนี่ทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เชื่อม เหล็กนะครับต่อกันนะครับมาให้เต็มแนวนะครับผมทั้ง4ด้านนะครับทุกท่อนนะครับนี่จะได้นำเหล็กนะครับนี่ไป ใช้ประโยชน์ได้นะครับผมได้ทั้งหมดเลยนะครับ การเชื่อมเหล็กนะครับผมเชื่อม ฝั่งไหนนะครับผมมันจะดึงฝั่งนั้นนะครับผมก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมนี่จะได้ต่อเหล็กนะครับผมให้ตรงนะครับผมจะได้นำเหล็กที่ต่อนะครับผมไปทำเป็นโครงหลังคานะครับผมที่ใช้ประโยชน์กันนะครับได้นะครับผมนี่เหล็กทุกชิ้นเลยนะครับนี่จะได้ไม่เสียของนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ